สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงที่สมุยครับ ในรอบครั้งที่ 2 ในรอบเดือนครับ ถ้าไม่ชอบคงไม่มาจริงครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรอรับกระเป๋าเนาะ เดี๋ยววันนี้เราให้โรงแรมครับ ที่เราจองในวันแรกก็คือที่มีเรียครับ เดี๋ยวจะมารับเราครับ เป็นหนึ่งในบริการของการจองโรงแรมครับ ถ้าใครจองมีเรียก็คือสามารถมีรถทางรับและส่งเนาะ เดี๋ยวเจอกันครับ ก็
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
Subscribe
จะขาย
ตอนนี้ครับรถตู้โรงแรมมีเรียมารับเราเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่โรงแรมมีเรีย ครับ อันนี้เป็นบริการเสริมครับที่ใครเช็คอินที่นี่นะจะมีรถรับส่งสนามบินนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมครับ สวัสดีครับมาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมมีเรียครับ เรา comeback กลับมารอบที่ 2 ครั้งที่ 2 ในรอบ 1 เดือนครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศครับ มาพักเป็นห้องแบบเรือเนาะ และดีมากครับ เจ้าหน้าที่ที่นี่เนี่ยมีการอัปเกรดครับ เป็นห้องเขาเรียกว่า Boat Suit แบบ pool access ให้เราด้วยโหเยี่ยมมากเลย เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศในห้องว่าเป็นไงบ้างครับ ตามมาเลย เราพักครับครั้งนี้ Boat Suit 2นะครับ เดี๋ยวตามมาครับ คืออันนี้จะเป็นด้านหน้าเลยครับ เป็นระเบียงเนาะ รูปมันจะเป็นเรือเลย ข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นแบบทะเลไกลๆเลยเนาะ ห้องนี้จะแบบทำเลดีมาก อย่างที่เคยเล่าครับว่าเรือที่เนี่ยเป็นเรือที่เคยใช้จริงในแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ จะมีอยู่ประมาณสัก34 ลำนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราพาเข้ามาดู ห้อง Boat Suit เนี่ยจะเป็นห้อง2ชั้น ชั้น2เนี่ยจะเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องนอน นี่ครับ คือเข้ามาก็จะเจอเตียงนอนเลย แล้วก็เขาก็มีการเขียนไว้ตรงนี้ให้เรา แต่เมื่อกี้เรามีการโดนไปเรียบร้อยแล้ว Welcome back to Melia ประมาณนี้ อันนี้คือบรรยากาศเลย ห้องก็ค่อนข้างน่ารักเลย แล้วก็มีทีวี มีอะไรอย่างเงี้ยให้เรานะ ตอนนี้ครับ หลังจากที่พาทุกคนดูในมุมที่เป็นพวกห้องนอนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดูมินิบาร์เนาะ อย่างที่บอกว่าที่เนี่ยมินิบาร์ก็คือสามารถทานฟรีได้ทุกอย่างครับ เพราะเราพักแบบ The Level นะ ยกเว้นแอลกอฮอล์3ขวดนี้ที่ทานไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกน้ำดื่ม อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวตู้เย็น อย่างที่นี่ที่บอกครับ ส่วนมากก็จะเป็นยี่ห้อช้างเนาะ เพราะว่าทางเจ้าของก็คือเป็นทางเบียร์ช้างนะครับ ทานได้หมดเลย และอันนี้ก็คือในส่วนของพวกแก้วชากาแฟที่เขาเตรียมให้ใช้ได้เลยเนาะ แล้วก็มีหมวกเก๋ๆให้ใส่ด้วยนะ นี่ ฮะมีหมวกเก๋ๆให้ใส่ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเอาไปทริปออกเรือหน่อย แล้วก็อันนี้ในมุมของห้องน้ำเดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องน้ำมันค่อนข้างเล็กครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู อันนี้เป็นห้องแบบดีมากเลยอะชั้น2มันจะแยกมาเป็นห้องที่แบบว่า ขับถ่ายเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปลุยข้างล่างกันครับห้อง Boat Suit เนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเป็นห้อง2ชั้นนะชั้นบนจะเป็นเตียงนอนที่วิวเห็นทางทะเลเลยห้องที่เราพักในครั้งนี้เนาะบันไดค่อนข้างชันนะเวลาเดินต้องระมัดระวังเป็นบันไดเขาเรียกว่าบันไดแบบบันไดวน เอกลักษณ์ของที่นี่เลยครับเป็นเรือ จริงๆในแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านล่างครับเดี๋ยวพาไปดูห้องอาบน้ำครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวห้องอาบน้ำเลยดีกว่า ห้องอาบน้ำที่นี่เนี่ยโอ้โห สวยงามมาก มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีเป็นลักษณะแบบโหอาบได้กันพร้อมกัน2ท่านเลยนะครับ มีเขาเรียกว่า rain shower โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้เลย ห้องนี้เท่าที่เราดูมาเนี่ยประมาณ91ตารางเมตรนะ ก็จะมีห้องขับถ่ายแยกกันอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องนี้สวยมาก ติดแอร์ เยี่ยม เราจะพาไปต่ออีกฟากหนึ่งครับ ฟากนี้ก็คือเข้ามาเนี่ยจะเป็น walk in closet ก็คือมีตู้เซฟนะครับแล้วก็มีเป็นกระเป๋า สานนะแล้วก็มีที่รีดผ้าให้เรา นั่งกันแบบสบายๆนะ มีตู้เสื้อผ้ามีอะไรเนาะห้องนี้ค่อนข้างดีมากเลยอะ ครั้งที่แล้วเรามาพักแบบเป็นแบบ building pool access เนาะคิดว่าห้องนี้ น่าจะดีกว่าในแง่ที่ว่าแบบถ้ามาลักษณะ2คนหรือมาแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคู่รักอะเหมาะเลยห้องน่ารัก เดี๋ยวเราขออนุญาตครับไปเล่นน้ำดีกว่าเนาะทะเลหาดเชิงมนเนี่ยสวยไม่แพ้ที่อื่นเลยครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆครับห้องนี้เนี่ยเขาอัปเกรดให้เราเนาะเป็นแบบเราจองแบบ Boat Suit Garden เขาอัปเกรดเป็น Boat Suit Pool Access เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังเปิดประตูแล้วเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าเปิดไปแล้วประตูจะล็อกนะอย่าลืมคีย์การ์ด โอ้จริงๆด้วยครับ โอ้ เยี่ยมเลยอ่ะ ย้ำอีกทีนะครับเป็นห้อง Boat Suit Pool Access ก็คือสามารถกระโดดลงน้ำได้เลยครับจากห้องพัก โหยอดเยี่ยมเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องมากระโดดน้ำกันแล้วแหละครั้งที่แล้วเราก็กระโดดน้ำกันไปเหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็เป็น daybed เนาะ อย่างที่บอกครับตอนนี้ใน Trip advisor เนี่ยโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่มีคะแนนสูงสุด และเป็นโรงแรม 5 ดาวเปิดใหม่จริงๆครับถ้าใครมาที่เกาะสมุยเนี่ยเราแนะนำให้มาพักที่ Melia Koh Samui นะครับ ยังไงครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปชม สระว่ายน้ำหรือว่า facility อื่นกันต่อครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6โมงเย็นครับหลังจากที่เราพา survey ห้องนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู facility เนาะของโรงแรมนะอันนี้ก็คือเป็นสระน้ำวนเนาะที่เรามาเคยรีวิวแล้วรอบหนึ่งอันนี้บรรยากาศยามเย็นก็คือใครจะมาว่ายว่ายได้เลยครับว่ายได้ถึง1ทุ่ม และนี้คือสไลเดอร์ที่แบบทุกคนนิยมมานะแล้วต้องมาเล่นเลย ตรงนี้ค่อนข้างโอเคและแรงนิดนึง เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโรงแรมรอบๆตามกันมา ที่นี่เป็นโรงแรมแบบ ที่เพิ่งมีการแบบปรับปรุง renovate ใหม่เมื่อมกราเนอะพอเขาทำเสร็จเนี่ยก็มาเจอเรื่องของโควิด -19 ก็เลยทำให้ต้องหยุดไปสักพักหนึ่งจนกระทั่งประมาณสักช่วง ที่มีการปลดล็อกครับก็มีการให้เปิดบริการอีกครั้งหนึ่งเนาะเราก็มีโอกาสมาที่นี่แล้วรอบหนึ่งตอนประมาณสักกันยาที่ผ่านมาแล้วเราก็ค่อนข้างจะชอบโรงแรมนี้มากเราก็เลยพาครอบครัวครับมาที่โรงแรมนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้คือบรรยากาศแบบเป็นสวนของในโรงแรมเนาะ ครั้งก่อนมาไม่มีโอกาสมาได้เดินแบบนี้เลยเพราะว่าเวลาแบบจำกัดมากวันนี้เป็นโอกาสดีครับ ถ้าใครสามารถแบบจ่ายมีกำลังจ่ายที่เยอะหน่อยเราแนะนำให้พักแบบห้องแบบ Boat Suite Garden หรือเป็น Boat Suite แบบ sea view อะไรอย่างเงี้ยเลยเพราะว่ามันดีจริงๆ เดี๋ยวเราพาไปดูล็อบบี้ด้านหน้าเป็นไงครับ ตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่ The Level ครับเป็นเวลาค็อกเทลนะอยู่ในช่วง 5:30 ถึง 1 ทุ่มครึ่งครับ เราพาครอบครัวครับทุกคน enjoy การกินมาก วันนี้เครื่องดื่มเป็นอะไรนะ
บูลากูนครับ
โบลากูน เดี๋ยวเราลองชิมว่ารสชาติเป็นไงนะครั้งที่แล้วเราเมาจากการกินไวน์ไปแล้ว
เดี๋ยวจิ้มตาลูกเดี๋ยวจิ้มตาลูกเดี๋ยวจิ้มตา
ตอนนี้ครับเราเดินเข้ามาในห้องแล้วนะครับที่เป็นห้องแบบ Deluxe เนอะซึ่งเป็นไทยเริ่มต้นครับเข้ามาก็จะเจอที่เก็บสัมภาระนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ตู้เซฟเนาะ แล้วก็จะมีกิโลให้ด้วยด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีเตารีด ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างห้อง The Level กับไม่ The Level ก็คือในส่วนของ มินิบาร์เนาะที่ ด้านล่างเนี้ยจะไม่มีพวกช็อกโกแลตหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างกัน1จุด แล้วก็ ในส่วนของที่นอน ก็ตรงนี้ก็เป็นเตียงใหญ่ครับพอสมควรเลยแล้วก็ มีทีวี มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มี daybed ตรงนี้ นะครับ ส่วนข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นระเบียงครับ เดี๋ยวเราพาออกไปชมกันครับ อ่ะเราไปดูข้างนอกกัน ห้องนี้ครับอยู่ในชั้น2เนาะ ก็คือจะมีเป็นคล้ายๆโซฟาเนาะให้เรานั่งดูวิว วิวด้านล่างก็จะเป็น สระว่ายน้ำ นี่เลย ก็จะงดงามเหมือนกันนะ เพราะว่าสระว่ายน้ำตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างกว้างเนาะ ก็ตอนนี้บรรยากาศเงียบสงบมากครับ เนื่องจากเป็นสถานการณ์ช่วงโควิด -19 เนาะ อย่างที่ทุกคนทราบกันครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูในห้องอีกนิดนึง เราจะพาทุกคนไปดูในส่วนที่มันเป็น ห้องน้ำซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกัน ห้องน้ำครับก็คือ จัดเต็มมาให้เลยครับ มีอ่างอาบน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นลักษณะของตัว เขาเรียกว่า shower box แล้วก็มีในส่วนที่มันเป็นอ่างล้างหน้านะครับ ห้องโดยรวมคร่าวๆลักษณะนี้ครับ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าถ้าใครอยากจะพักแบบตึกเนาะที่เราเคยรีวิวห้องแบบ pool access ก็ได้ก็คือสามารถกระโดดลงน้ำได้เลย แต่ถ้าใครแบบว่าต้องการงบแบบ budget ประหยัดหน่อยก็พักแบบ Deluxe ชั้น 2 แบบเราก็ได้ครับ เพราะว่า Facility ในห้องเนี่ยจริงๆก็คือคล้ายกันหมดเลย แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือเรื่องมินิบาร์เนาะเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ welcome ของการ์ดและผลไม้ที่มันไม่มีในช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ขึ้นอยู่เรา ชอบแบบไหนเนาะเราก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะครับ เมื่อกี้ครับเราพาทุกคนไปชมในห้องของ Deluxe ที่เป็นราคาเริ่มต้นแล้วนะครับ ถ้าใครอยากนอนโรงแรม 5 ดาวครับ ในราคาเอื้อมถึงครับ แนะนำให้มานอนที่โรงแรม Melia Hotel หาดเชิงมนเลยนะครับ ส่วนวันนี้ครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ เดี๋ยวเราจะพาว่ายสระน้ำวนหน่อยโอ้โหน้ำแบบเย็นมาก และเช้าวันที่ 2 ครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากันครับ ครั้งนี้ครับเราจองห้อง Boat Suit ทั้งหมด 3 ห้องเนอะ ห้องที่เรานอนนะเผื่อทุกคนอยากได้คือห้องเบอร์ 2 นะครับ เราจองแบบละแวกใกล้กันหมดเลย แล้วก็ อีกห้องหนึ่งตรงนี้ครับ อยู่ละแวกแบบถ้าใครมาแบบเป็นครอบครัวเนอะแล้วอยากจะพักอยู่ใน area เดียวกันอาจจะ request ครับ อันนี้คือห้อง Boat Suit 1เนาะ แล้วก็มีห้องหนึ่งที่แบบว่าเป็น Boat Suit ที่แบบเป็น pool access ที่จะได้สระค่อนข้างใหญ่และกว้างนิดหนึ่ง เดี๋ยวตามมา เนี่ยครับ Boat Suit 16 คือถ้าใครพักห้องนี้เนี่ย จะได้แบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะได้สระว่ายน้ำใหญ่ขนาดนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องอาหารครับ ตอนนี้ครับตามนัดหมายเราวันนี้ 7:30 นตอนนี้ 6:50 นแล้วครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทาน breakfast วันนี้เราเลือกกินแบบ line breakfast ครับจากประสบการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเคยกินแบบ The Level ในอาหารเช้าแล้วเดี๋ยวทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวตามมาห้องอาหารเช้า อันนี้คือบรรยากาศเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับว่ามีอะไรบ้าง และนี่ก็คือมุมน้ำดื่มเลย อยากดื่มแบบไหน ซีเรียลทานกับนม อ๋อมันฝรั่ง เดี๋ยวเปิดตรงนี้หน่อยว่าเป็นอะไรครับ อ๋อมีเห็ด อ๋อมันแกงไก่โอเค อันนี้คือแพนเค้ก ยังไงเดี๋ยวเราขออนุญาตไปทานก่อนนะครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับอาหารมื้อเช้าแล้วครับก็เป็นแบบ American breakfast เนอะใครจะทานอาหารไทยก็มี แล้วก็ มีคนทานเจครับก็จะมีเป็น ผัดซีอิ๊วเจ โอเคเดี๋ยวขอตัวกินก่อนครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการ check out ที่ The Level เราเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือโรงแรมมีเลียนะครับเป็นโรงแรม 5 ดาวติดหาดเชิงมนเลยครั้งนี้ครับเรามาพักครั้งที่ 2 ในรอบ 1 เดือนครับเป็นโรงแรมใหม่ที่เราแนะนำจริงๆครับเพราะว่าหาดเชิงมนครับเป็นหาดที่เล่นน้ำได้แล้วก็มีการจอดเรือยอชต์นะคนที่ออก day trip แบบเราเนี่ยก็สามารถขึ้นเรือได้เลยครับ ไงครับถ้าใครมีโอกาสมาสมุยครับให้ ทุกคนครับลองดูโรงแรมมีเลียดีครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอช่อง Artarai ครับเที่ยวไงไปได้บ่อยในคลิปถัดไปครับ